ว่านำพศเกิดแต่ละหลักมาบวกกันให้เหลือหน่วยเดียวสอง นำผลลัพธ์ในข้อหนึ่งมาบวกหนึ่ง นะทำให้เป็นจำนวนเดียวอีกครั้งและนำสิบห้าไปลบออก เนี่ย ถ้ามันเกินเก้า ให้ลบออก นะครับให้ลบออก เดี๋ยวจะคำนวณให้ดู แต่ในนี้มันจะมีข้อ ข้อ ข้อเฝ้าระวังผู้เกิดตั้งแต่หนึ่งมมกราคม ถึงสามกุมภาพันธ์ของคมถึงสามกุมภาเนี่ยของทุกปีจะต้องถอยไปหนึ่งปีเช่น เราเกิด ยี่สิบแปดมกราคมสองห้าสองห้าเห็นไหมยี่สิบแปดมกราคมยังไม่ถึงวันที่สามใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะต้องใช้สองห้า นะครับโอเค จะบอกให้ดูจะ อย่าง อย่างสมมติคนหนึ่งเกิดอะไร สมมติคนหนึ่งเกิด สองห้า สี่สี่อ่ะสี่แปดไม่รู้ว่ามันจะออกไปเท่าไหร่สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ดสิบเก้าใช่ไหมเป็นสิบเก้าเนาะ เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกบวกแปดเป็นสิบเก้านี่ก็บวกกันหมด คุณคุณนะคล้ายๆนี่เลยเนาะ คล้ายๆดูดวงแบบไม่มีไพ่ในมือเลย เก้าบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบเก้าเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใช่ป่ะ สิบมันเกินเก้าใช่ไหมสิบเกินเก้าก็ต้องลบอะไร ผลลัพธ์ที่ต้องไม่เกินเก้าถ้าเกินให้นำเลขเก้าไปลบ สิบลบเก้า สิบลบเก้าเท่ากับ หนึ่ง ใช่ป่ะคนคนนี้เป็นคนราศีธาตุอะไร ธาตุอะไร ธาตุหนึ่ง ธาตุน้ำ หนึ่งคือธาตุอะไรจ๊ะ ธาตุน้ำมันจะรู้เลยว่าคนคนนี้อุปนิสัยเป็นคนแบบไหน ดูในดูในอันนี้เนาะ ธาตุน้ำคือเป็นพวกธาตุ ไม่ชอบอยู่นิ่งรับฟังคนอื่นแล้วก็อ่อนไหว ชอบไหลไปชอบนู่นชอบนี่เหมือนอารมณ์รับฟังคนอื่นเหมือนถ้าไพ่ยิปซีก็คือ ไพ่ถ้วยนะ เห็นไหมรับฟังคนอื่นเข้าใจต่างๆนานา แต่มันจะไม่มีไพ่ถ้วยด้านบวกด้านลบมันจะเป็นน้ำแบบไหนมันก็จะบอกไปเลยแต่มันมีคำว่าไหว มันมีอ่อนไหวเช่นกันนะ อืม จ้ะ แต่มันจะมีอย่างหนึ่งนะครับเป็นว่า อย่างอาจารย์ซันอย่างเงี้ยอาจารย์ซัน อาจารย์ซันคำนวณแล้วอาจารย์ซันได้ธาตุห้า ตามตำราเขาบอกเอาไว้ว่า ถ้าเป็นผู้ชายจะเป็นลักษณะคล้ายผู้หญิงลักษณะอ่อนไหวถ้าเป็นผู้หญิงคือตรงกันข้ามแต่ถ้าคน ได้ธาตุห้าปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย ให้ไปดูอุปนิสัยของธาตุสอง ถ้าผู้หญิงคำนวณแล้วได้ธาตุห้าให้ไปดูอุปนิสัยของคนที่เป็นธาตุแปดคือธาตุดินอ่า นะครับอย่างอาจารย์ตันสองห้าหนึ่งสองถูกไหม สองห้าหนึ่งสองเกิดยี่สิบเอ็ดมกรา มกราสองห้าหนึ่งสอง มันก็ต้องสองห้าหนึ่งสองก็ต้องเป็นสองห้าหนึ่งหนึ่งเพราะมันต้องถอยตามกฎเกณฑ์ถอยไปหนึ่งปีอันนี้งงไหมครับ เท่ากับสองบวกห้า บวกหนึ่ง บวก หนึ่ง นะจ๊ะ เจ็ดแปด เก้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเท่ากับเก้า อ๋อเก้าสิบ ของอาจารย์จันเป็นธาตุธาตุเก้า ธาตุเก้าคือธาตุอะไร ธาตุไฟอยู่อยู่ในบ้านไม่นานใจร้อน สองห้าหนึ่งสอง ต้องถอยไปอันหนึ่ง อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่สองห้าหนึ่งสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดแปดเก้าใช่ไหม ตามกฎเกณฑ์คืออะไร ลืมไม่ได้คำนวณนาน เก้าบวกหนึ่งเป็น สิบ สิบลบสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ ครับนะจ๊ะ สิบ สิบ ลบสิบห้าเท่ากับ ห้าเท่ากับสิบลบห้ามันคือธาตุห้าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยคนไหนถ้าไปตกธาตุห้า ให้ไปดูความหมายของธาตุตัวเอง คือธาตุอะไรจ๊ะ คือธาตุสอง ธาตุดินดินโลกอดทนเป็นผู้ให้โดยไม่คิด เปรียบเหมือนแม่ที่ให้ลูกไม่รู้จริงหรือเปล่าต้องให้คนอื่นตัดสินใจ นะถ้าถามอดทนไหมจริงๆเป็นคนอดทนนะเป็นคนอดทน ไม่ค่อยบ่นอะไร แต่ถ้าผู้หญิงคนไหนคำนวณแล้วมันตกได้ธาตุห้าให้ไปดูความหมายของธาตุ ธาตุแปด จ้ะ อันนี้งงไหมครับ อ่าอย่างสมมติอย่างอาจารย์ซันอย่างเงี้ยอาจารย์ซันเป็นธาตุดินใช่ไหมเพราะฉะนั้นบางทีการจัดฮวงจุ้ยนะครับผมสมมติเราเป็นเจ้าของบ้านนะสมมติเราจัดฮวงจุ้ย สมมติว่าเรามุม ที่เราทำงานสมมติโต๊ะทำงานเราอยู่ มุมนี้ มุมสอง ตัวเราคือธาตุดินเท่ากับว่าถ้าเราทำงานอยู่บ่อยๆนั่งทำงานอยู่นี่บ่อยๆนะตัวเราเองก็เท่ากับว่าเรานั่งไปถูกถูกธาตุแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็จัดให้มันเป็นสีขาวให้มันเป็นธาตุทองอ่าใช้วัสดุกลมๆขาวๆผสมกับธาตุไฟ เปิดแสงสว่างให้มันชัดเจนหรือมันมีอะไรที่มันเป็นธาตุไฟก็ได้ อะไรที่ควรเลี่ยงธาตุไม้และธาตุน้ำก็เลี่ยงไป นะครับก็ค่อยๆเลี่ยงไป นั่นแหละจ้ะ นี่งงไหมอ่ะ มันเป็นเรื่องใหม่ๆสำหรับสำหรับเราพวกนี้เราเคยเรียนกันบ้างปะ แต้วกับจริงๆเคยเรียนสิ่งนี้บ้างไหมอ่ะ
ไม่เคยเลยค่ะอาจารย์
แล้วงงไหม
ไม่
ฟัง
ก็
เคยเหมือนกันค่ะ
ฟังแล้วงงง
ก็งง <laughs> อาจารย์บอกอีกให้ดูอีกทีได้ปะคะหนูงงหนูงง
ฟัง งงไหม ได้เลยได้เลยได้ได้โอเค อ่ะแต้วเกิดวันเดือนปีเกิดอะไร
ยี่สิบเก้า พฤษภาสองห้าสองเจ็ดค่ะ
อคสองห้า สองเจ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ย ตามกฎเกณฑ์ก็คือเราเราไม่ต้องถอยกลับถูกไหมเราไม่ต้องถอยกลับเราก็เลยเอา สองบวกห้า บวกสอง บวกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าเก้าบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่สิบหก สิบหกใช่ไหมหกบวก หกบวกหนึ่งก็เท่ากับ
เจ็ด
เจ็ด เห็นป่ะ ตามกฎเกณฑ์เท่ากับเราเขาบอกว่าต้องเอาให้มันกลายเป็นเลขตัวเดียวก่อน ให้มันกลายเป็นเลขตัวเดียวก่อนเห็นไหมเขาบอกว่าเอาวันเดือนปีเกิดเนี่ย นำผล ข้อหนึ่งมาในข้อหนึ่งให้มันกลายเป็นเลขตัวเดียวสิบหก มันมาจากอะไรสองบวกห้าบวกสองบวกเจ็ดเป็นสิบหกสิบหกมันเกินก็หนึ่งกับหกรวมกันกลายเป็นเจ็ดมันก็ไปบวกอีกหนึ่ง ใช่ไหมก็เท่ากับแปด ลบสิบห้า แปดลบสิบห้ามันจะติดลบเท่าไหร่ แปดลบ สิบห้าติดลบเจ็ดเท่ากับว่า
เจ็ด
แปดลบสิบห้าเท่ากับลบเจ็ดเท่ากับตัวเต้าเองอ่ะเต้าเป็นคน เต้าเป็นคนธาตุเจ็ด
อืม
เต้าเป็นคนธาตุเจ็ดธาตุเจ็ดคือธาตุอะไร ธาตุเจ็ดคือธาตุอะไร
ทองทะเลสาบเนี่ยเหรอคะอาจารย์
ธาตุทองทะเลสาบ
อืม
มีจิตใจเป็นกุศลแต่ก่อนให้ใครก็คิดแล้วคิดอีกคือคือไม่ได้ให้ใครแบบว่า ให้โดยไม่มีเหตุผลนะ อืมแต่คนที่เป็น เนี่ยมีธาตุเจ็ดธาตุทองทะเลสาบมามีจิตใจเป็นกุศลแต่ก่อนให้ใครก็คิดแล้วคิดอีก นะครับมีสติในการให้เพราะฉะนั้นอารมณ์เหมือนอะไรเหมือนอะไรจ๊ะถ้าเป็นไพ่ยิปซี เหมือนไพ่หกเหรียญเลยเนาะให้เนาะ ไม่ได้งกแต่ถือตราชั่ง มันก็เลยบอกว่าให้แบบมีเหตุผล
อืม
ก็เหมือนที่เราแต้วให้ ให้พวกเราอ่ะเออ อัดคลิปอัดอะไรให้พวกเราอ่ะ อารมณ์ประมาณนี้แหละ
แล้วอาจารย์เราเราถ้าอย่างนั้นนะสมมติพอเราเรารู้ธาตุแล้วมันแล้วมันยังไงต่อนะคะแบบ
ได้
ค่ะ
คือธาตุเนี่ยมันจะโยงไปถึงเรื่องฮวงจุ้ยและเรื่อง โลโก้
อืม
ฮวงจุ้ยอย่างเช่นที่อาจารย์การบอกเมื่อกี้เนี่ยสมมติว่า สมมติว่า ธาตุทองเนาะ เอ่อ ที่คือธาตุอะไรวะธาตุธาตุทอง ธาตุทองใช่ป่ะ
ทอง
ธาตุเจ็ดคือธาตุทอง
ทอง
ใช่ใช่ค่ะธาตุเจ็ดธาตุทอง
ถูกต้อง ธาตุทองอ่ะสมมติว่ามันมันจะมีผลยังไงอ่ะคุณเป็นคนธาตุอะไรเราจะรู้แล้วว่าคนคนนี้อุปนิสัยเป็นแบบไหนหนึ่งสองมันจะดูว่าสมมติว่าห้องทำงานเราอยู่ มุมสอง สมมตินะ ก็อาจจะไม่ต้องจัดธาตุทองเข้ามาอยู่ในมุมนี้ก็ได้ เพราะว่าตัวเต้าคือธาตุทอง
อืม
ตัวเต้าคือวัดวัดธาตุทองนะ ก็อาจจะเอา ตัดด้วยธาตุดิน และธาตุไฟอ่าเรายังไม่ต้องไปพูดถึงธาตุศัตรูนะหรือธาตุธาตุทำลายก็อาจจะเอาธาตุดินเช่นอาจจะ ทาสีเป็นสีเหลืองนวลสีครีม อ่าเนาะและหรือ อาจจะมีเรื่องพรมสีแดงเห็นไหมพรมสีแดงมาจัดหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับธาตุดินหรืออาจจะเกี่ยวเป็น ภาพวาดหรืออะไรที่มันเป็นธาตุไฟสีไฟหรืออาจจะมีลักษณะการตกแต่งเอารูปหน้าบัน หน้าบันสีอ่อนๆเป็นเป็นสามเหลี่ยมตั้งอันนี้มามาจัด อ่าแต่ตัวเต้าอาจจะไม่ต้องเอาประดับด้วยสีขาวหรือวัสดุทรงกลมเพราะตัวเต้าคือธาตุทอง นึกออกปะธาตุทองมันไว้ทำอะไรเดี๋ยวมันมีไว้ว่าคนคนนี้เป็นคนลักษณะอุปนิสัยแต่มันก็เหมือนความหมายไพ่อย่างนึง
อืม
นะมันก็เหมือนความหมายธาตุอะแหละธาตุไม้คืออ่าถ้าเป็นยิปซีธาตุไฟดินเป็นยังไง น้ำเป็นยังไงลมเป็นยังไงแต่อันนี้มันมี ธาตุอีกธาตุหนึ่งเพิ่มมาคือธาตุทอง นะเป็นคนชอบให้เป็นคนอะไรนะเพราะฉะนั้นสมมุติว่าในมุมนี้ในมุมนี้ ในมุมนี้เป็นสมมุติว่ามันเป็นมุมทองอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เพราะทองคือการเสียสละเสียสละเสียสละอะไรอะจ๊ะเสียสละให้กับคนในบ้านทั้งหมด มันก็เลยแปลว่าเหมือนพจมานสว่างวงอาจจะถูกเอาเปรียบ หรือ สมมติโต๊ะทำงานเราอยู่ตรงเนี้ยเราอาจจะเสียสละเรื่องความรักมักจะถูกคนอื่น มาขอมีแฟนแล้วแล้วก็มาเอาไปแล้วเรารู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกถ้าเขาคิดว่าเขาไปแล้วเขามีความสุขฉันก็ยอม ไม่ได้ ไม่ได้บอกให้สอนให้ร้ายแต่แต่มัน แต่มันจะทำให้เราเองอะ เสียเปรียบนะว่าคือธาตุประจำประจำมุมเออธาตุประจำตัวมันส่งผลกับอะไร กับเราอ่า จริงๆเกิดคุณเดือนปีเกิดอะไร
วันที่
เราคำนวณธาตุ
เก้าเดือนหกสองห้าสามเก้า
วันที่อะไหรนะที่เท่าไหร่นะ
เก้าเดือนหกเก้าเดือนหกค่ะอาจารย์
สองห้า
สองห้าสามเก้าค่ะ
สามเก้าเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการถอยปีใช่ป่ะเพราะว่ามันเกิน มันเกินไปแล้วตามกฎเกณฑ์ถ้าเกินอะไรตามกฎเกณฑ์บอกว่า ตั้งแต่หนึ่งมกราถึงสามกุมภาถ้าเกิดคนอยู่เกิดในอยู่ระหว่างเนี้ยถ้าจะคำนวณราศีธาตุเนี่ยจะต้องถอยอีกปีสมมติว่า จริงๆเกิดวันที่หนึ่งมกรานะปีสามสองห้าสามเก้ามันต้องใช้คำว่าสองห้าสามแปดมาคำนวณแต่อันนี้คือเราใช้สองห้าสามเก้า เนาะเพราะฉะนั้นวันวันเดือนไม่ต้องเป็นไร เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองบวกเก้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดใช่ไหม เท่ากับยี่สิบเอ็ดสองบวกหนึ่งเท่ากับ สาม สามบวกหนึ่งเท่ากับ สี่ อ่า เท่ากับสี่สี่ลบ สิบห้าเท่ากับติดลบสิบเอ็ด ถ้าผลลัพธ์ไหนเกินเก้านะครับให้นำเก้าไปลบ นะครับ สิบเอ็ดลบเก้า เท่ากับสองเออธาตุเดียวกันเลยเว้ยให้ อดทน ใช่ไหม เราว่าที่ที่มันผ่านมาที่ดูดวงให้จริงๆจริงๆก็น่าเป็นคนที่อดทนนะ เป็นคนที่อดทนถ้ามันไม่สุดจริงๆก็ไม่โพ่งอ่ะ อ่าแล้วมาดู ธาตุสองคือธาตุอะไรธาตุอะไร ธาตุดินโลกอุ้ย อดทนสูงเป็นผู้ให้โดยไม่คิดเปรียบเสมือนแม่ที่ให้ลูก ที่ผ่านมาที่เราเคย ดวงกันน่ะ คือไม่ได้นับสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่จริงๆเจอที่ดูแล้วก็ก็น่าจะเป็นคนแบบนั้นแหละ หรือเปล่าใช่ไหมรู้สึกอย่างนั้นนะ
ค่ะ ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
อืม คำว่าอดทนมันไม่ได้แปลว่าไม่มีที่สิ้นสุดนะแต่ก็เริ่มมีความอดทนแต่ไม่ไอ้ความอดทนเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเรื่องของการมีปัญหาคนอื่นอย่างเดียวนะเป็นคือเป็นคนอดทนลองทำดูทำซ้ำไม่ค่อยบ่นอะไรประเภทเนี่ยไม่ได้หยิบโยงต่างๆเป็นคนอดทนทำซ้ำ ไม่ค่อยบ่นไม่ค่อยอะไร นั่นแหละจ้ะ เพราะฉะนั้นอ่าเราเป็นธาตุดินแล้วเนาะเราเป็นธาตุดินแล้วเพราะฉะนั้นอ่ามาดูกัน สมมติว่าสมมติว่า ห้องทำงานจริงๆอยู่ตรงนี้สมมตินะ แล้วเราจะต้องทำงานตรงนี้ทำไงดี อุ้ยมันมีธาตุทำลายเพราะฉะนั้นจัดให้มันเป็นห้าธาตุเลย โดยที่เราตัวเองเป็นธาตุดินเราอาจจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรธาตุดินมาก็ได้หรือจะเอามาก็ได้ถ้ามันสวย ถ้าเราชอบเป็นธาตุ สมมติเราจำเป็นต้องนั่งตรงนี้เราเป็นธาตุดินเราไปนั่งตรงนี้สมมติเรามีไม้ไฟน้ำมาแล้วเนี่ยเราเดินเข้าไปเนี่ยเท่ากับเราเป็นธาตุทำลาย ย้ายห้องไหมบางทีด้วยชีด้วยชัยภูมิมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะย้ายห้องสมมติห้องมันมีฟิกหมดเรียบร้อยเพราะฉะนั้นจัดให้มันเป็นห้าธาตุเอาอะไรที่มันเป็นธาตุทอง แต่อย่าเด่น เช่นอาจจะใช้อุปกรณ์ที่มันเป็น เอ่อ อ่า รูปทรงเป็นธาตุทองแต่ให้มันคงไว้ที่มันเป็นธาตุไฟเพราะว่าแต่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดทองกับไฟกับทองมันเผากันสมมติธาตุทองเราอาจจะตัวเราเนี่ยเป็นตัวเราเป็นธาตุดินใช่ป่ะเรามีต้นไม้เรามีพรมเรามี อ่าโซฟาสีฟ้าสมมติเรามีครบธาตุคู่มิตรละเราเป็นธาตุเราเป็นธาตุดินเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเอาอะไรที่มันเป็นธาตุทองแต่อย่าให้มันเด่นเพราะว่ายังไงเสียธาตุทองมันยังเป็นธาตุทำลายของมุมสี เพราะฉะนั้นทำยังไงดีเราอาจจะเอาอุปกรณ์ที่มันเป็นรูปทรงกลม โต๊ะทรงกลมเก้าอี้ทรงกลมเนาะ ทองเก้าอี้ทรงกลมอาจจะเป็นสีดำสีน้ำเงินหรือสี หรือสีอะไร สีฟ้าก็ได้แต่เรากับทองเนี่ยมันเป็นธาตุคู่มิตรอยู่แล้ว เราเอาทองเข้ามาเนี่ยก็ได้ นะครับ จะเป็นทองล้วนๆหมายถึงว่าทองนี่ไม่ได้เป็นโกลเด้นหมายถึงธาตุทองนะหมายถึงธาตุทองเนี่ยก็ได้เห็นปะวิธีการจัดแต่ถ้าเราไม่สบายใจแล้วแบบเราอาจจะ เอาอะไรที่มันเป็นธาตุดิน มาอยู่ตรงนี้ด้วยก็ได้ เลยก็ได้ไม่ใช่ด้วยก็ได้แต่อย่าให้มันเด่น เพราะยังไงธาตุทองกับมุมสีมัน ไอ้ ธาตุดินกับมุมสียังไงมันคือธาตุศัตรู เข้าใจไหมแค่เราเดินเข้าไปเราก็อยู่แล้วก็เวลาเราไปนั่งทำงานเท่ากับว่าเราเองเป็นตัวแทนของธาตุดินเพราะฉะนั้นเราก็ เอาอะไรที่มันเป็นธาตุดินมาด้วยก็ได้ แต่อย่าแต่อย่าให้มันเด่น นะครับเช่นเราอาจจะ มีพรมที่มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะจะเป็นสีที่มันถูกธาตุหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีขาวแต่พรมสีขาวไม่เอาเลอะ อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีสีอะไร สีแดง เพราะว่าไฟ กับดินคือธาตุคู่มิตร นะครับ โอเคป่ะงงไหม แต่ยังไม่เคยเรียนกันใช่ป่ะ
ไม่เคยค่ะแต่ว่าได้
มันยากมันยากกว่าใช่ป่ะมันยากกว่าใช่ไหม
มันดูแบบ detail เยอะค่ะอาจารย์
เดี๋ยวมันจะเยอะกว่านี้ นี่วันนี้เอา หลอกให้หลอกให้หลงกลอาจารย์จันให้อาจารย์จันมาสอนพิเศษให้ เดี๋ยวมันจะมีนะมันจะมีบันไดอยู่มุมนี้คืออะไรถังขยะอยู่มุม อาจารย์ว่ามันไม่ได้เดือนเดียวหรอก น่าจะเกินนะก็ไม่เป็นไร จะสอนให้ไม่ต้องกังวลอยากให้นักเรียนเอาไปใช้ เพราะว่าเราเป็นเพราะเราเป็นธาตุดินนะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ธาตุดินกับธาตุทองเว้ยดินทองเว้ยคู่มิตรกันเว้ยเราสามคนคือคู่มิตรนะ อืมมีทองกับดินนะเห็นปะ ขาวกับเหลืองเป็นคู่มิตรเห็นปะธาตุดินอดทนสูงเป็นผู้ให้โดยไม่คิดก็ไม่คิดจริงๆนะ ที่อยากให้วันนั้นก็พูดไป ตอนหลังมาพูดคำคำก็ตัวเองเออไม่แล้วกูกูพูดไปทำไมเนี่ย ที่บอกว่าสงสัยเราไม่ได้เรียนกันเดือนเดียวเออไม่เป็นไรก็เรียนไปเรื่อยๆอาจารย์ก็พูดไปไม่ได้พูดไปอย่างนั้นคือพูดไปคืออยากให้แค่นั้นเองเปรียบเหมือนแม่ให้ลูก <laughs> นั่นแหละตามนั้น จ้ะวันนี้เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะ อาจารย์เดี๋ยวจะพยายาม ส่งเอกสารไป